สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องแพรวาแฟมิลี่นะคะ เมื่อวานเนี่ยเราจะเห็นประกาศของสบคนะคะ เรื่องมาตรการการควบคุมโควิดนะคะ ออกมาใหม่นะคะ วันนี้แพรจะมาอธิบายให้ฟังว่ามาตรการนั้นเป็นยังไงนะคะ เมื่อวานช่วงวันที่ สอง มกราคม สองห้าหกสี่ นะคะ ในช่วงบ่ายเนี่ย สบคก็ออกมาแบ่งพื้นที่นะคะ ของประเทศไทยเนี่ยจากการระบาดของโควิดออกเป็น สาม พื้นที่ด้วยกันนะคะ ก็จะมีพื้นที่สีแดง พื้นที่สีส้ม พื้นที่สีเหลืองนะคะ สาม พื้นที่ พื้นที่สีเขียวตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ตอนนี้ แล้วก็แต่ละพื้นที่มีความหมายยังไง ต้องทำยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ เรียกว่าเป็นมาตรการของการควบคุมโควิดขั้นที่หนึ่งนั่นเองนะคะ เพื่อป้องกันหรือว่าควบคุมการระบาดให้อยู่ในวงจำกัดนะคะ เดี๋ยวมาดูพื้นที่สีแดงก่อนนะคะ พื้นที่สีแดงเนี่ยเราจะเรียกว่าพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะคะ แบ่งออกเป็น ยี่สิบแปด จังหวัดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไฟล์เนี่ยแพรจะแนบเข้าไปในคอมเมนต์อีกทีหนึ่งนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบแปด จังหวัดนะคะ ได้แก่จังหวัดตาก นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สระบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง นครนายก กาญจนบุรี แล้วก็นครปฐม ราชบุรี สุพรรณบุรี ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว สมุทรปราการ จันทบุรี ชลบุรี ตราด ระยอง แล้วก็ชุมพร ระนอง แล้วก็กรุงเทพนะคะ พื้นที่เหล่านี้คือพื้นที่ที่มีจำนวนผู้ป่วยเยอะนะคะ มีผู้ติดเชื้อเยอะนั่นเองนะคะ ก็จะแบ่งเป็นพื้นที่ควบคุมขั้นสูงสุดนะคะ และพื้นที่ควบคุมอีก สิบเอ็ด จังหวัด หรือว่าพื้นที่สีส้มมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีสุโขทัย กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ บุรีรัมย์ นครราชสีมา สุราษฎร์ธานี แล้วก็พังงานะคะ สิบเอ็ด จังหวัดนี้ก็คือจังหวัดพื้นที่ควบคุม สิบเอ็ด จังหวัดนะคะ สีส้ม ส่วนต่อไปพื้นที่ที่สามนะคะ พื้นที่นี้ก็มีปริมาณคนติดโควิดเนี่ยน้อยหน่อยนะคะ เรียกว่าพื้นที่เฝ้าระวังสูงนะคะ จังหวัดก็จะมีทั้งหมด สามสิบแปด จังหวัด นอก นอกเหนือจากจังหวัดที่กล่าวมาเมื่อกี้นะคะ เป็น สามสิบแปด จังหวัด ทีนี้เรามาดูว่า พื้นที่ควบคุมสูงสุด หรือว่าพื้นที่สีแดงทั้งหมด ยี่สิบแปด จังหวัดเนี่ยนะคะ มีต้องทำอะไรนะคะ ต้องทำอะไรในมาตรการขั้นที่หนึ่งที่สบคประกาศออกมานะคะ ต้องทำอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะกำหนดไว้นะคะ สบคก็จะกำหนดไว้ว่าขั้นที่หนึ่งนะคะ ก็จะต้องมีการจำกัดเวลาเปิดปิดสถานประกอบการนะคะ แล้วก็ปิดสถานประกอบการที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาด ก็เช่น กลุ่ม สระว่ายน้ำแหล่งออกกำลังกายเอ่อเรียนพิเศษจำนวนบริเวณที่มีคนไปชุม ไปอยู่เยอะๆอะนะคะตรงนี้จะถูกปิดไปนะคะแล้วก็ จะต้องค้นหาและจับ กลุ่มกลุ่มบุคคลที่มั่วสุมทำผิดกฎหมายอันนี้ก็คือกลุ่มบ่อนนะคะบ่อนหรือว่าแหล่งเล่นการพนันนั่นเองนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มคนจำนวนมากนะคะอันนี้นะคะอาจจะเป็นพวกงานต่างๆที่มีการเลี้ยงสังสรรค์หรือว่ากิจกรรมคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่มีคนอยู่ในงานเป็นจำนวนมากนะคะก็จะถูกปิดไปนะคะไม่ให้ไม่ให้จัดขึ้นในช่วงนี้นะคะแล้วก็ขอความร่วมมือไม่เดินทางข้ามจังหวัดนะคะสมมุติเราอยู่กรุงเทพเนี่ยเราเป็นพื้นที่สีแดงใช่ไหมคะเราจะเดินทางไปที่จังหวัดอื่นๆเนี่ยตอนเนี้ยบอกว่าขอความร่วมมือก็ไม่ได้ห้ามซะทีเดียวนะคะถ้ามีเหตุผลที่จำเป็นเนี่ยเดี๋ยวค่อยแถลงอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้แต่แนะนำว่า ไม่จำเป็นไม่ควรเดินทางไปนะคะทีนี้จังหวัดอื่นๆที่จะรับเราซึ่งอยู่พื้นที่สีแดงเนี่ยจังหวัดอื่นๆมีสิทธิ์ที่จะรับหรือปฏิเสธเราก็ได้หรือว่าให้เรากักตัวตรวจ ตรวจผล ผลโควิดก่อนก็ได้นะคะขึ้นกับการคำสั่งของจังหวัดนั้นๆนะคะอันนี้ อาจจะไม่สะดวกในการเดินทางข้ามจังหวัดนะคะแล้วก็สถานศึกษาหยุดการเรียนการสอนหรือว่าใช้รูปแบบการเรียนออนไลน์นะคะตอนนี้หยุดแล้วนะคะที่โรงเรียนลูกเนี่ยก็สั่งหยุดตั้งแต่ หลายวันแล้วนะคะสั่งหยุดตั้งแต่ต้นต้นมกรามาแล้วนะคะหยุดแล้วก็ตอนแรกหยุดถึงวันที่สี่นะคะตอนนี้ตั้งแต่วันที่สี่มกราถึงสิบเจ็ดมกราหยุดนะคะและอาจมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อสถานการณ์ไม่ดีขึ้นหรือยังไงเนี่ยอาจจะมีคำสั่งออกมาเพิ่มเติมอีกนะคะอันนี้เราต้องคอยติดตามสม่ำเสมอนะคะเดี๋ยวแพรจะนำมาอัปเดตให้ฟังเป็นระยะระยะนะคะถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ให้มีการทำงานแบบ work from home นะคะก็คือนำงานไหนที่สามารถกลับมาทำที่บ้านได้ก็ให้นำกลับมาทำที่บ้านนะคะไม่ต้องไปทำที่บริษัทนะคะ แล้วก็จะมีมาตรการ ควบคุมการเดินทางของบุคคลที่เดินทางจากพื้นที่เสี่ยงสูงสุดนะคะก็คือกลุ่มสีแดงนั่นแหละที่พูดถึงเมื่อกี้นะคะว่าจะเดินทางไปที่ไหนจะมีมาตรการออกมาอีกทีนึงนะคะว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะถ้าเราจำเป็นจะต้องเดินทางไปจริงๆเนี่ยนะคะ แล้วก็จะต้องมีการเร่งการตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกนะคะตอนนี้ก็คือเริ่มแล้วแหละเริ่มติดกรณีเราพบผู้ติดเชื้อไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อตรงไหนเนี่ย ของกระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรคเนี่ยนะคะก็จะ นำผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทั้งหมดนะคะมาตรวจหาเชื้อเพื่อค้นหาผู้ติดเชื้อนั่นเองนะคะตรงนี้ก็คือทำแล้วแหละนะคะ และการสอบสวนโรคในพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อและพื้นที่เชื่อมโยงนะคะที่ให้ ที่ได้ข้อมูลจากการสอบสวน อันนี้ก็เป็นมาจากไทม์ไลน์นะคะ สมมุติว่าเราได้ข้อมูลว่าตรงนี้มีผู้ติดเชื้อปุ๊บ แล้วผู้ติดเชื้อไปตรงไหนต่อนะคะ ก็จะต้องสืบสวนตามไทม์ไลน์นะคะ ตรงนี้จะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ ที่จะสอบสวนแล้วก็เผยไทม์ไลน์ออกมาให้เราเห็นว่า เอ๊ะ ตรงไหนบ้างที่เป็นพื้นที่เสี่ยงที่บุคคลติดเชื้อเนี่ยไปนะคะ แล้วก็จะนำบุคคลที่อยู่ในบริเวณที่ติดเชื้อที่เราบอกว่าเสี่ยงสูงเนี่ยนะคะนำมาตรวจนะคะ ตรวจหาเชื้อเพื่อค้นหาผู้ติดเชื้อนะคะ แล้วก็ให้กักตัว สิบสี่ วันเพื่อดูอาการนะคะ ถ้ามีอาการก็ต้องไปพบแพทย์นะคะ ตรงนี้ แล้วก็มาตรการนี้นะคะ มาตรการขั้นสูงสุดเนี่ยจะเริ่มเมื่อไหร่นะคะ ประกาศออกมาวันที่สอง และให้เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่สี่มกราเป็นต้นไปตั้งแต่เวลา หกนาฬิกานะคะ จนถึง หนึ่งกุมภาพันธ์ หกสี่ เวลา หกนาฬิกาเช่นเดียวกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่แพรบอกค่ะ ต้องมีการติดตามเป็นระยะนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ยังไม่นิ่งนะคะ ต้องมีการติดตามเป็นระยะนะคะ ก็จะมีการอัปเดตเป็นระยะระยะไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ณ วันนี้ให้ใช้มาตรการตามนี้ไปก่อนนะคะ ทีนี้ มาฟังอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่า บริเวณต่างๆ สมมติเราอยู่ในกรุงเทพนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในกรุงเทพ ไปที่ไหนได้บ้างล่ะทีนี้นะคะ เราไปได้นะคะ ไปได้เป็นบางจุดที่รีบไปรีบกลับนะคะ ใส่แมสตลอดเวลาล้างมือนะคะ รักษาระยะห่าง รีบไปรีบกลับ แล้วก็อย่าไปในพื้นที่ที่มีคนอยู่เยอะๆนะคะ อย่าไปในพื้นที่ที่มีคนอยู่เยอะๆ เพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะนำ เอ่อ อี พี ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแพรจะนำเรื่องของการอยู่ยังไงในยุคโควิดเนี่ยให้ปลอดภัยนะคะ งานก็ต้องทำ แต่ว่าออกไปข้างนอกก็ยังกลัวว่าจะติดเชื้อกลับมาที่บ้านเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะมานำเสนอให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเราควรปฏิบัติตัวยังไงนะคะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ใครสงสัยอะไรสามารถพิมพ์เข้ามาถามในคอมเมนต์ได้นะคะ ในช่องคอมเมนต์ได้นะคะ เอ่อ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แพรวาแฟมิลี่ด้วยนะคะ แพรจะนำคลิปดีๆนะคะ นำข้อมูลดีๆที่เป็นประโยชน์เนี่ยมาให้ฟังอีกนะคะ หรือใครต้องการอยากทราบเรื่องไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ